สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าว ผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดกับดิฉัน นางสาววรภาพลุตันค่ะ รองนายกเทศมนตรีพร้อมสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดนำเจ้าหน้าที่พนักงานเทศบาลออกตัดกิ่งไม้รับมือน้ำท่วมในพื้นที่ เทศบาลนครแม่สอดจัดประชุมชุมชนต้นแบบการจัดทำโครงการธนาคารขยะในเขตเทศบาลนครแม่สอด ศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลตำบลท่าสายลวดออกฉีดพ่นหมอกควันปราบลูกน้ำกำจัดยุงลายป้องกันโรคไข้เลือดออก รองนายกเทศมนตรีพร้อมสภาเทศบาลนครแม่สอดนำเจ้าหน้าที่พนักงานเทศบาลออกตัดกิ่งไม้รับมือน้ำท่วมในพื้นที่ค่ะ นายกุลเครือวีระรองนายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมสมาชิกสภาเทศบาลและเจ้าหน้าที่พนักงานฝ่ายกองช่างสุขาภิบาลกองช่างเจ้าหน้าที่เทศกิจหน่วยบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครแม่สอดออกตัดกิ่งไม้ที่พาดเกี่ยวสายไฟฟ้าบริเวณหน้าสำนักงานแขวงการทางแม่สอดหลังได้รับมอบหมายสั่งการจากดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดเข้าช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้แก่ชาวบ้านและชุมชนพร้อมหน่วยงานเครือข่ายชุมชนรับมือน้ำท่วมแม่สอดและสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพโดยการร่วมดำเนินกิจกรรมการปรับปรุงสภาพแวดล้อมภายในชุมชนของแต่ละชุมชนในเขตเทศบาลนครแม่สอดโดยในวันนี้ทางเทศบาลนครแม่สอดนำโดยนายกุลเครือวีระรองนายกเทศมนตรีพร้อมสมาชิกสภาเทศบาลเจ้าหน้าที่พนักงานฝ่ายกองช่างสุขาภิบาลกองช่างเจ้าหน้าที่เทศกิจหน่วยบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครแม่สอดออกทำการตัดกิ่งไม้ต้นไม้ใหญ่ที่พาดเกี่ยวสายไฟฟ้าเพื่อป้องกันการหักโค่นเมื่อฝนตกพายุพัดแรงป้องกันการเกี่ยวสายไฟฟ้าแรงสูงและเกิดอันตรายหากมีการหักโค่นกีดขวางเส้นทางจราจรและยวดยานพาหนะที่ใช้สัญจรในบริเวณเส้นทางดังกล่าว เทศบาลนครแม่สอดจัดประชุมชุมชนต้นแบบการจัดทำโครงการธนาคารขยะในเขตเทศบาลนครแม่สอดค่ะ ที่ห้องประชุมโกเมนชั้นสามเทศบาลนครแม่สอด ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายให้ นายกุลเครือวีระ รองนายกเทศมนตรี เป็นประธานเปิดการประชุม ชุมชนต้นแบบ การจัดทำโครงการธนาคารขยะ ในเขตเทศบาลนครแม่สอด ร่วมกับ รองปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เจ้าหน้าที่กองช่างสุขาภิบาล กองการศึกษา และประธานชุมชนสองแควสอง โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือ กลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุข กลุ่มสตรี และประชาชนที่อาศัยอยู่ในชุมชนสองแควสอง โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจ ในการแยกประเภทของขยะได้อย่างถูกต้อง เพื่อให้ประชาชนมีความเข้าใจถึงวิธีการจัดการอย่างถูกต้องกับขยะที่สามารถหมุนเวียนนำกลับมาใช้ใหม่ และเพื่อให้ประชาชนเกิดความตระหนักถึงผลเสียที่จะก่อให้เกิดมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อม และสุขอนามัยของมนุษย์ หากมีการจัดการขยะอย่างไม่เหมาะสม โดยเน้นการลดปริมาณขยะ และการนำขยะรีไซเคิลกลับมาใช้ใหม่อย่างคุ้มค่า ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ควรพิจารณาควบคู่กันไปด้วย อย่างไรก็ตาม ความสำเร็จของการคัดแยกขยะเพื่อหมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่นี้ ขึ้นอยู่กับจิตสำนึกของบุคคลที่มีผลพวงมาจากการให้การศึกษาอย่างถูกวิธี ผู้สูงอายุชุมชนจ๊อกจอสามัคคีจัดกิจกรรมนันทนาการส่งเสริมสุขภาพ พร้อมประชุมประจำเดือนกรกฎาคมค่ะ ชมรมผู้สูงอายุชุมชนจ๊อกจอสามัคคีจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพพร้อมร่วมประชุม ชี้แจงข่าวสารประจำเดือนกรกฎาคม พร้อมบรรยายให้ความรู้ในการดูแลรักษาสุขภาพผู้สูงอายุ ณ ที่ทำการชุมชนจ๊อกจอสามัคคี เขตเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นายอนันต์จีคีรี ที่ปรึกษาชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด นายสำราญนามราช ประธานชุมชนจ๊อกจอสามัคคี และนายเฉลิมชัยผู้เฉลิมตระกูล หัวหน้าผู้สูงอายุชุมชนจ๊อกจอสามัคคี นำผู้สูงอายุร่วมประชุมพร้อมจัดกิจกรรม ซึ่งประกอบไปด้วย การตรวจสุขภาพวัดความดันโลหิต วัดส่วนสูงและชั่งน้ำหนัก ให้กับสมาชิกผู้สูงอายุ กิจกรรมไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิ จากนั้นเป็นการชี้แจงข่าวสารในเรื่องการประชุม ของชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด ในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ที่วัดมณีไพรสน การประชุมชมรมสันติสุขเบาหวานในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ที่ห้องเพทาย โรงพยาบาลแม่สอด ในวันนี้ทางโรงพยาบาลนครแม่สอดอินเตอร์เนชั่นแนล ได้จัดเจ้าหน้าที่พยาบาล มาดูแลและตรวจสุขภาพให้ พร้อมแนะนำการดูแลรักษาสุขภาพกับทางผู้สูงอายุ ปิดท้ายด้วยกิจกรรมการออกกำลังกาย และร่วมรับประทานอาหารกลางวันด้วยกัน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ประชุมชี้แจงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบปัญหาภัยแล้งค่ะ ที่ศาลาการประเรียนวัดบุญยวาสเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาแม่สอด โดยนายปรีชาสุภา ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาแม่สอด และนายประสิทธิ์กลีบประทุม ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดตาก จัดประชุมหัวหน้ากลุ่มลูกค้า เพื่อชี้แจงการช่วยเหลือลูกค้าที่ประสบปัญหาภัยแล้ง ในช่วงฤดูการผลิตในพื้นที่จังหวัดตาก ซึ่งหลังจากทางที่ประชุมคณะกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร มีมติเห็นชอบ ตามที่ฝ่ายจัดการเสนอมาตรการ เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้พี่น้องเกษตรกรลูกค้าของธกส.และสมาชิกสหกรณ์การเกษตรที่ประสบภัยแล้ง ประกอบไปด้วย สามมาตรการคือ หนึ่ง มาตรการการขยายเวลาชำระหนี้เดิม เป็นการพิจารณาขยายระยะเวลาชำระหนี้สินเดิม ให้แก่เกษตรกรลูกค้าธกส.ที่ประสบปัญหาไม่สามารถชำระหนี้ได้ โดยขยายออกไปไม่เกิน เก้า เดือน กรณีพิเศษไม่เกิน สิบสอง เดือน ให้สอดคล้องกับแหล่งที่มาของรายได้ และช่วยเหลือสหกรณ์การเกษตรที่ได้รับผลกระทบจากการชำระหนี้ของสมาชิก โดยพิจารณาปรับตารางกำหนดชำระหนี้ที่มีอยู่กับธกส.สอง มาตรการสนับสนุนสินเชื่อระยะสั้นวงเงิน สามหมื่น ล้านบาท แบ่งเป็น สาม มาตรการย่อยคือ มาตรการเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรลูกค้าธนาคาร สินเชื่อฉุกเฉินวงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาท ปล่อยกู้ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อราย สาม มาตรการสินเชื่อระยะยาว เพื่อปรับปรุงระบบการผลิตด้านการเกษตร เป็นการพิจารณาให้สินเชื่อเพื่อการเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตทางการเกษตร หรือเพื่อปรับเปลี่ยนการผลิตเป็นรูปแบบอื่นที่มีความเหมาะสมมากขึ้น สำนักงานสนับสนุนบริการสุขภาพเขตสองตรวจประเมินมาตรฐานระบบบริการสุขภาพของโรงพยาบาลแม่สอดค่ะ ที่ห้องประชุมรัตมณีชั้นสามอาคารเฉลิมพระเกียรติหกรอบพระชนมพรรษาโรงพยาบาลแม่สอดคณะตรวจประเมินมาตรฐานระบบบริการสุขภาพจากสำนักงานสนับสนุนบริการสุขภาพเขตสองกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนำโดยนางสุดาพรดำรงวานิชนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษนางสาวอนันต์วงศ์เจริญนักจัดการทั่วไปชำนาญการนายสุริยาธารักษ์วิศวกรไฟฟ้าปฏิบัติการนายอุดรเขียวดีนายช่างเทคนิคชำนาญงานได้เดินทางมาตรวจประเมินมาตรฐานระบบบริการสุขภาพสามมาตรฐานประกอบด้วยมาตรฐานด้านวิศวกรรมการแพทย์มาตรฐานด้านอาคารและสภาพแวดล้อมและมาตรฐานด้านสุขศึกษาเพื่อให้เกิดคุณภาพได้มาตรฐานและความปลอดภัยสำหรับประชาชนที่มารับบริการในสถานบริการของรัฐตามเกณฑ์ที่วางไว้โดยมีนายแพทย์ธวัชชัยเศรษฐสุพนา รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์นายชำนาญซาโปร่งรองผู้อำนวยการด้านบริหารและคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแม่สอดให้การต้อนรับ ศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลตำบลท่าสายลวดออกฉีดพ่นหมอกควันปราบลูกน้ำกำจัดยุงลายป้องกันโรคไข้เลือดออกค่ะ เจ้าหน้าที่จากศูนย์บริการกองงานสาธารณสุขเทศบาลตำบลท่าสายลวดลงพื้นที่ออกฉีดพ่นหมอกควันกำจัดลูกน้ำยุงลายป้องกันโรคไข้เลือดออกในพื้นที่เขตเทศบาลตำบลท่าสายลวดหลังจากสถานการณ์ของโรคไข้เลือดออกมีแนวโน้มการเกิดเพิ่มมากขึ้นประกอบกับสถานการณ์ฝนตกทำให้เกิดน้ำขังในภาชนะต่างๆเป็นการเพิ่มโอกาสให้ยุงลายซึ่งเป็นพาหะของเชื้อโรคไข้เลือดออกได้มีแหล่งเพาะพันธุ์ยุงเพื่อวางไข่ซึ่งอาจทำให้เกิดการระบาดอย่างรุนแรงของโรคไข้เลือดออกในพื้นที่ดังนั้นกองงานสาธารณสุขเทศบาลท่าสายลวดได้จัดโครงการเฝ้าระวังและต้านภัย เพื่อให้ประชาชนได้มีความรู้เรื่องโรคไข้เลือดออกช่วยกันกำจัดยุงลายพาหะนำโรคและลดอัตราการป่วยโรคไข้เลือดออกโดยได้แจกสื่อประชาสัมพันธ์แจกทรายอเบตสำหรับครัวเรือนในเขตเทศบาลตำบลท่าสายลวดที่ต้องการทรายอเบตหรือต้องการให้เทศบาลเข้าไปพ่นหมอกควันเพื่อกำจัดลูกน้ำยุงลายสามารถรับบริการได้ฟรีโดยติดต่อไปที่ศูนย์บริการกองงานสาธารณสุขเทศบาลตำบลท่าสายลวดโดยเจ้าหน้าที่พร้อมจะออกไปให้บริการ องค์การบริหารส่วนตำบลวาเล่ร่วมกับป่าไม้จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ในสถานศึกษาเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุครบห้ารอบหกสิบพรรษา ร้อยโทเฉลิมบุญพรวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวาเล่เป็นประธานจัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ในสถานศึกษาเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวโรกาสทรงเจริญพระชนมายุครบห้ารอบหกสิบพรรษาโดยมีนายฉัตรวัฒน์อิ่มเนยหัวหน้าป่าไม้ตกหกร่มเกล้ากำนันตำบลวาเล่สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลคณะกรรมการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กประชาชนและครูเด็กนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้ในครั้งนี้ด้วยโดยการจัดกิจกรรมปลูกป่าในครั้งนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุครบห้ารอบหกสิบพรรษาและเป็นการสร้างจิตใต้สำนึกให้กับเด็กนักเรียนในการรักษาป่าและให้เด็กได้เรียนรู้และวิธีการปลูกป่าตั้งแต่เด็กเป็นการสร้างความสามัคคีในชุมชนเป็นการสร้างความร่มรื่นในสถานศึกษา หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ในช่วงเวลาต่อจากนี้ แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกาและสุดท้ายในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ สามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดกับดิฉันนางสาววรภาพลุตันขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ